ปัญหาที่เราเกิดขึ้นที่เราไปคิดสั้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาอะไรครับ
ปัญหาหลายอย่างพี่
ครับ
ปัญหาเรื่อง ครอบครัว ปัญหาเรื่องเงินปัญหา หลายอย่าง พอเขาไม่ให้เราติดต่อใครเลย
อืม
ไม่ให้เราคบใครเลย
ครับ
ไม่ให้เราคุยกับใครด้วย
คนนี้ก็คือคือภรรยาหรือแฟนเรานี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมเขาเขา แล้วเรารู้จักกันมานานยังครับกับแฟน
ก็อยู่สามปีครับ
อืม
เพราะเรานี่ไม่ได้
ครับครับ
เขาตาม
ครับ คือ แล้ว ความที่เรารู้สึกว่ามันเครียดกดดันเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุหลักๆคืออะไรบ้างครับ
คือ เงินเพราะเราเราไม่ได้ติดต่อแม่ด้วยไม่ติดต่อบ้าน แม่เสียเขาไม่ได้ความเผา
ครับอืม
แล้วเขาก็ เราร้องเพลงทุกวันเขาก็เอาตังค์ทุกวัน
ครับ
แล้วเข้า เข้าโมโหเขาก็ตีเรา
ครับ
ตีเรา คนเขาเห็นเยอะ
ครับ แล้วเรานึกน้อยใจยังไงถึงได้ออกไปจะไปกระโดดสะพานครับ
เพราะไม่มีทางออกพี่
ฮะ
ไม่มีทางออก
ไม่มีทางออก
เพราะว่าเนี่ยบัตรอะไรก็ไม่มี ธนาคารอะไรก็ไม่มีเขายึดไปหมดเลยเงี้ย แล้วตังก็ไม่มี
ทุกอย่างเราไม่เหลืออะไรเลยตอนนั้นคือเราเราคิดหาทางออกไม่เจอ ครับ แล้วใครที่เป็นคนไปช่วยดึงสติเราไว้ครับตอนนั้น
ใช่พี่เพราะผมโดดลงไปเลย
อ๋อกระโดดลงมา
คือถอดคาเสร็จผมโดดเลย
อ๋อ
โดดลงไปเลย
ครับ
เพราะมันเป็นหนที่สองหนแรกมีคนดึงไว้ก่อน แต่เมื่อคืนไม่มีคน ถอดขาโดดเลย
ครับแล้วใครเป็นคนไปเจอครับช่วยเราทัน
กู้ภัย
ก็ครับอืม แล้วตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างครับตอนเนี้ย
ก็ดีขึ้นหนึ่งเพราะว่ามาได้มาเจอพ่อ
ป่วยมากี่ปีแล้วครับพ่อ
มาดูแลพ่อ
ถ้าเกิดเรายังอยู่ที่นู่นเราก็ยังเครียดอยู่เนาะ
ใช่
แล้วเราไปประมาณสามปี
แต่ก็ยัง เรายังต้องทำงานเพราะว่า เราไม่เลือกอะไรแล้ว
ครับ
พอพ่อก็เป็นอย่างนี้พี่ ก็ไม่ได้ทำงานอย่างนี้ เพราะเรา เป็นนักร้อง เปิดหมวก เรามีบัตรเงี้ยเราไปทำบัตรแล้วเงี้ย
ลูกกลับมาแล้วก็มาอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ
เหมือนเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิดเราใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วยาให้เขาอะเลิกกับผมเหอะยาผมเหอะ ผมอยู่เข้ามาได้จริง
เราจดทะเบียนกันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คืออยากความต้องการเราอยากจะหย่า
ใช่ผมไม่งั้นเขาก็ตามอาละวาดผม
อืม
ถ้าผมไปร้องอะไรที่ไหน เพื่อเดี๋ยวเขาเข้ามาที่นี่
ติดเชื้ออะไรครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่า
เราอยากจะหย่าและกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่
ใช่
กับหลานๆกับพ่อกับพี่น้องตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
แล้วตอนนี้เราอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยราชการอะไรให้มาช่วยเหลืออะไรบ้างไหมครับ
จะ ช่วยเรื่องพ่อนะครับ
ครับ
เตียง
ครับ
เนี่ย
ตอนนี้คือพ่อป่วยเป็นโรคอะไรครับ
อ่าอะไรอะไรเอามาพึก
อัมพฤกษ์ป่วยติดเตียง
ใช่พระพระออมอยู่เนี่ย
ครับ แล้วเราก็พิการ ครับ สาเหตุที่เราพิการนี้เกิดจากอะไรครับ
เป็นมาตั้งแต่เกิดครับ
เป็นตั้งแต่กำเนิดใช่ไหม แล้วตอนนี้มีหน่วยงานอะไรลงมาช่วยเหลืออย่างครับ
ผมเพิ่งกลับมาพี่
ครับก็ก็ยังไม่ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยติดต่อ
ก็มี ใช่ใช่ยังไม่มีไม่เนี่ย มีแต่พวกพี่กู้ภัยช่วย
อืม อยากจะขอบคุณอะไรทาง พี่พี่กู้ภัยบ้างไหมครับ
ยากครับเพราะว่าถ้าไม่ได้พวกพี่ดึงสติผมก็ จริงถ้าไม่ได้พวกพี่ช่วยมาส่งผมก็มาไม่ได้
ครับ
ผมทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ บอกได้เลยครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่พี่กู้ภัย
ปกติเป็นเกาต์อยู่ด้วย
ขอบคุณพวกพี่ครับ
บ้านเย็บผ้าเป็นหมด
ที่ช่วย เพราะว่า
ซ่อม
ผมมีทางออกแล้ว
ซ่อมจักรเป็นหมด
แต่ดีได้เจอพวกพี่ ครับ
แล้วเห็นว่าที่บ้านตอนเนี้ย อ่าก็มีปัญหาเรื่องไฟถูกตัดอะไรด้วยใช่ไหม ไฟ
ใช่
ไม่มีไฟใช้ อืมนานยังครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่รู้เห็นพี่ทราบบอกห้าเดือนเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาผมก็เลยรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ก็คือก่อนหน้านี้ก็โดนตัดไฟไม่มีไฟน้ำอะครับมีไหม
อืมน้ำ
น้ำน้ำยังมีใช้อยู่ นะ แต่ตอนนี้มีใครมาช่วยเหลืออะไรบ้างไหมครับตอนนี้
ยังครับ
ยังเนาะ อืม